คุณผู้ชมคะเรื่องของการขึ้นกำแพงภาษีของทางสหรัฐอเมริกานะคะแน่นอนว่ามีผลกระทบต่อนานาประเทศไทยเราเองตอนนี้เนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าเรื่องของยอดสั่งซื้อในอนาคตคำถามคือภาษีที่มันเพิ่มขึ้นมาจากเดิมเนี่ยมากลายเป็น 36% ตอนนี้ใครจะรับผิดชอบเพราะว่าบางส่วนไปเรือแล้ว
ครับ
บางส่วนขึ้นเครื่องแล้วพอไปถึงที่ดินแดนของสหรัฐแล้วเนี่ยนะคะแล้วพอถึงเวลาเที่ยงคืน1นาทีของเขาเนี่ยมันจะกลายเป็น 36% คำถามนี้จะทำอย่างไรต่อ
อืม อืม แล้วข้อมูลที่ผมได้มาล่าสุดจากภาคเอกชนนะครับตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่า เรื่องของออเดอร์เก่าเนี่ย มี cancel บ้างแล้วบางส่วนนะครับอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าก็หลายคนก็
อืม
ไม่ได้คิดถึงราคาที่มันจะเพิ่มขึ้นตรงนั้นแน่นอนว่าพอเรื่องของราคาทุนมันเพิ่มแบบนี้เนี่ยถ้าหากว่าการเจรจาไม่เป็นผลใช้คำแบบนี้ก่อนนะคะ
อืม ครับ
มันจะเกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจของไทย2เดือนเนี่ยการส่งออกชะลอตัวแน่นอน
อืม
ทีนี้ไปดูกันนะคะคุณผู้ชมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงนะคะก็คือท่านประธานกรรมการหอการค้าไทยก็คือนายพจน์อร่ามวัฒนานนท์ค่ะท่านบอกแบบนี้นะคะว่าผลกระทบของไทยที่จะเกิดขึ้นแน่นอนว่าที่สหรัฐนั้นขึ้นภาษีไทยเราเป็น 36% ซึ่งจากการไปสอบถามกลุ่มผู้ส่งออกไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็ยอมรับค่ะว่ามีความกังวลมากโดยเฉพาะเรื่องของสินค้าที่มีการซื้อขายล่วงหน้า
ครับ
แล้วก็มีการตกลงราคากันไปแล้วเพราะว่าราคาส่วนใหญ่มันเป็นราคารวมทุนราคารวมภาษีไปแล้ว
อืม
สมมติคิด100บาทแต่ปรากฏว่าล็อตที่เราจ่ายไปพอถึงวันที่9เมษายนของเขามันไม่ใช่100บาทมันกลายเป็น136บาทแบบนี้
อืม
จะทำอย่างไรใช่ไหมคะแล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบภาษีตรงนี้จะไปเก็บกับผู้นำเข้าไหมเพราะว่าแบบนั้นเนี่ยผู้นำเข้าขึ้นราคาสินค้าราคาสินค้าก็จะขยับตัวขึ้นตามมาซึ่งแน่นอนว่าก็จะไปส่งผลกระทบไปยังผู้บริโภคของทางสหรัฐรวมถึงจะมีผลต่อกำลังซื้อและคำสั่งซื้อใหม่ในอนาคตด้วยค่ะ
ครับ คือหลักๆเอกชนเนี่ยตอนนี้กังวลสุดเลยคือคำสั่งซื้อใหม่ คือคำสั่งซื้อเดิมเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่แล้วกับ 36%
ค่ะ
คำสั่งซื้อใหม่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย
ชะลอตัวแน่นอนนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงของท่านประธานกรรมการหอการค้าไทยกันค่ะ
ครับ
มันมีแน่นอนนะไอ้เรื่องผลกระทบนะฮะอันแรกผมว่าความไม่ชัดเจนอยู่ทางมาตรการของสหรัฐก่อนนะครับเพราะว่าอย่างเช่นเรื่องวันที่5เนี่ย นะฮะของเดือนเมษาที่บอกว่าถ้าของเข้ามาถึง 0.000.01 เนี่ยนะฮะก็จะคิดภาษี 10% นะครับแล้วสุดท้ายก็มี ทาง custom board สหรัฐก็มีข่าวมาว่าให้เรือถึง 27 พฤษภา นะฮะ 00.00 00.01 นะฮะถึง จะถึงถ้าถึงหลังนั้นอ่ะหลังที่7 พฤษภาถึงจะคิดภาษี 10% นะฮะทีนี้ มันมีอันหนึ่งคือของวันที่ 9 ก็คือ คืนนี้ของเรา เช้านี้เช้าคืนนี้ของเราเช้าสหรัฐเนี่ยนะครับที่ ถ้าตามตัวทางด้านภาษีที่ตัวบวกเนี่ยนะฮะซึ่งเขาจะบวกขึ้นมาอย่างไรเราดู 36% เนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่าถ้าหลังวันที่ถ้าเรือถึงหลังวันที่ 9 เดือน 4 เนี่ยก็จะนับ นะฮะทีนี้มันเลยแปลกเพราะว่าถ้าเกิดไอ้ตัวแรกตัว 10% เนี่ยเขาเลื่อน นะฮะทีนี้ตัวของวันที่ 9 ถ้ามันไม่เลื่อนเนี่ยมันอลักเหลือมากเลย นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเขาก็รอความชัดเจนของสหรัฐคืนนี้อยู่นะครับเพราะถ้าตัว 10% เนี่ยเลื่อนเนี่ยนะไอ้ตัวหลังมันควรต้องเลื่อนตาม นะฮะอันนี้ก็ที่หนึ่งนะครับผลกระทบอันที่สองเนี่ยนะครับก็ทางด้านลูกค้าทั้งหลายสินค้าที่ซื้อจากประเทศไทยเนี่ย ก็มีความกังวลใจมากว่าเป็นยังไง ว่าลงเรือจะลงเรือได้ไหมหรือไม่ลงเรือ นะฮะการลงเรือเองก็จะมีปัญหาว่าการซื้อขายที่เขาซื้อขายกันล่วงหน้าเนี่ยนะฮะส่วนมากเนี่ย มันจะมีการตกลงราคาไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้มันมีภาษีมาใหม่เนี่ยนะครับปัญหาคือใครรับผิดชอบภาษีนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะที่จะต้องคุยกันแต่จริงๆเนี่ยโดยหลักของมันเนี่ยภาษีนี้เก็บที่สหรัฐอเมริกากับทางผู้นำเข้า นะทางผู้นำเข้าจะไปขายต่อยังไงก็ควรจะเป็นภาระอยู่ในสหรัฐอเมริกา
ทีนี้ก็มาดูเรื่องของการรับมือเบื้องต้นกันก่อนนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยคุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านก็ออกมาแถลงถึง 5 มาตรการในการรับมือนโยบายภาษีของสหรัฐนะคะ โดยท่านก็บอกนะคะว่าตัวของภาคเอกชนเนี่ยพอใจกับแนวทางดังกล่าวนะคะ ท่านประธานกรรมการหอการค้าบอกแบบนี้ แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับที่หอการค้าไทยได้มีการเสนอแนะเอาไว้ เห็นด้วยที่รัฐบาลใช้มาตรการออกใบรับรองต้นถิ่นกำเนิดสินค้า เพื่อไม่ให้ชาติอื่นใช้ไทยเราเป็นทางผ่านส่งออกไปยังสหรัฐ เพราะว่า ประเทศอื่นอาจจะเป็นการตั้งกำแพงภาษีมากกว่านี้จากทางสหรัฐเรา 36% นะคะ อาจจะใช้ Made in Thailand หรือมาสวมสิทธิ์หรือว่าผ่านแล้วแต่เนี่ยมันจะทำให้บ้านเราเองเนี่ยก็ถูก
อืม ครับ
discredit ไปด้วย
เอาง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าพูดเข้าใจง่ายก็คือคุณพจน์เนี่ยหมายถึงว่าไม่ให้สินค้าจีนใช้ไทยเป็นฐานการผลิตแล้วส่งไปที่อเมริกา
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
ไปฟังเสียงกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
น่าเป็นห่วงสินค้าสวมสิทธิ์นะจากประเทศข้างบ้านเรานะซึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้เพราะเราดูแล้วเนี่ยดัชนีการผลิตเนี่ยภาคอุตสาหกรรมมันลดแต่ส่งออกหมดวันนี้มันขึ้นไปเยอะเหลือเกินแสดงว่ามันมีของอะไรเข้ามานะครับแต่ว่ารัฐก็รีบ take action ทันควันเลยเพราะทางหอการค้าเนี่ยเราก็พูดตลอดเวลานะครับก็ทั้ง ท่านรองพันศักดิ์ทั้งท่านสุภวุฒิทั้งท่านรัฐมนตรีวิชัยพานิชนะฮะแล้วก็ ท่านรองวิชัยเนี่ยนะฮะที่คลังเนี่ยนะฮะวันนั้นเรียกประชุมด่วนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับผมก็บอกแล้วว่า rule of origin นี่สำคัญมาก ถ้าเราคุมเนี่ยนะฮะแหล่งกำเนิดสินค้าไม่ได้ให้คนมาสวมเนี่ยจะเกิดปัญหาขึ้นมา ซึ่งตอนนี้เท่าที่ทราบมากระทรวงพาณิชย์กรมการค้าต่างประเทศได้ take action ละ นะครับนะฮะ take action ในการที่strict หรือเข้มงวดเกี่ยวกับการออก CO สำหรับสินค้าไปสหรัฐ นะโดยเฉพาะประมาณ 49 หมวดสินค้านะครับซึ่งมันมีตัวเลขสินค้าอยู่ เดี๋ยวผมต้องขอกรมการต่างประเทศมา ซึ่งอยู่ในข่ายสงสัยว่าอาจจะมีการสวมสิทธิ์ เสียหายยังไม่เห็นแต่เสียโอกาสเยอะแน่ว่าตอนนี้จะลงเรือก็อีหลักอีเหลือ จะขายใหม่นะฮะทางนู้นก็ไม่กล้าจะซื้อขายกันยังไง อันนี้คือการเสียโอกาส นะเพราะงั้นความน่าเป็นห่วงคือถ้าสหรัฐเป็นการต่อเวลาให้นะฮะถึงเดือน 7นะฮะของไปถึงหรือว่าต่อไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะจบเจรจากันจบเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวเลขส่งออกเดือนเมษาพฤษภาอาจจะกระทบไม่มากนัก แต่คงกระทบ แต่ถ้ายังไม่เคลียร์ไม่จบเนี่ยนะครับผมว่าได้เดือนมิถุนาวันนี้เรื่องใหญ่ละ